ตำนานเมืองลับแลเป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งกล่าวถึงเมืองลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขา และถูกปิดกั้นจากโลกภายนอก ชาวเมืองลับแลเคร่งครัดในสัจจวาจา และมีความเชื่อว่าการพูดเท็จเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความไม่จริงใจ การพูดโกหกนั้นไม่ว่าจะด้วยเจตนาดีแค่ไหนก็ตาม ก็ถือว่าผิด ในอดีตเมืองลับแลยังถูกเรียกว่าเมืองแม่ม่าย เนื่องจากผู้หญิงในเมืองยอมอยู่อย่างไร้คู่ครองมากกว่าที่จะอยู่กับผู้ชายที่พูดโกหก เมืองลับแลตั้งอยู่บริเวณที่เป็นหุบเขาสลับซับซ้อน ผู้คนต่างมักหลงทาง และไม่สามารถหาทางเข้าไปในเมืองได้ง่าย เรื่องราวของชายหนุ่ม